สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Beast Simulator นะที่มันเป็นแบบแนวฟาร์มใช่ไหม มีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าให้ไป ที่มีสีดำนะครับอ๋ออันนี้ผมเปิดไข่ใช่ไหม 1,000 เหรอ ก็จัดไปเลยครับ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้พึ่งอีกตัวหนึ่ง มาวางตรงนี้หรือเปล่าทุกคน ผมไม่รู้นะ ใช่ เอ๊ได้ อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ได้2ตัวเลย มันฟาร์มให้เราไง อ๋อไปที่มีสีดำใช่ไหมเอาลองเป็นมีสีดำดูI'm back ดี อะไรอ่ะ You look like a อันนี้โอเคอันนี้ผม ไม่ค่อยจะเก่งอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวแล้วเขาฟาร์มกันนะ โหได้6เลยนะทุกคน ทำไมรู้สึกว่า นี่ไงทำ quest เสร็จแล้ว อ่ะ ดีมาก อะไรดีมากใช่ไหม Come back to me เยอะแว โอ้ได้200เลย ได้เยอะ อ๋อให้แบบฟาร์มใช่ไหม อันนี้ผมเพชรนี่ของที่ทำนะ โอ้ทุกคนเฮ้ยมีสีเหลืองก็มีด้วย นี่อ๋อสุ่มคุกกี้นี่ไงมือสีมีสีเหลืองใช่ไหม เฮลโลคือ มีแม่ของหมี ให้ทำอะไรเนาะ โอเคทุกคนแล้วผม10 อัน เย้เลเวล2แล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็เลเวล2แล้วนะ เดี๋ยวฟาร์มครับ ตีมันเลยลูก ตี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  โอ้ตีแรงอยู่นะโอ้เราเจ็บด้วยเราเจ็บด้วยทุกคน นี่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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ก็คือแมลงเราไม่เป็นอะไรนะ โอ้ ได้พลิกรัวๆเฮ้ โอเคทุกคน อันนี้ต้องเลเวล5ก่อนใช่ไหม อ๋อต้องมีสัตว์5ตัวอ๋อ นึกว่าต้องเลเวล5ก่อน เดี๋ยวป้ามาก่อนนะครับก่อน ใกล้เต็มแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แนวนี้เป็นแนวฟาร์มที่สนุกเหมือนกันนะครับแต่ก่อนมันเคยดังนะเต็มแน่เราไปนี่ก่อนกัน หรือข้ามเรือได้ไหม เหมือนจะได้นะ แต่เราพยายามดีกว่า ไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวนี่ครับโอเคเอาน้ำผึ้งเลย ดูครับทุกคน โอ้ เฮ้ เหมือนจำลองเลี้ยงผึ้งเลยเนาะ ผมต้องเก็บใครไปด้วย เอาไปหมดเลย โอเคทุกคน เอาไปซื้อนี่ก่อนกัน อะไร อ๋อผมไม่มีนี่นะ เราไปตรงนู้นดีกว่าเนาะ โอ้ยเลเวล2โอ้ my god โอ้ my god นี่มันทำให้เราเดินช้า มันทำให้เราเดินช้า ไม่นะ โอ้ทุกคน นี่คือมอนสเตอร์ที่ไล่ล่าเราจูครับจูจุกจุกจุกโอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ย พวกผมมันสู้ได้ไหมเนี่ย มันทำให้เราเดินช้านี่นะ พอครับเหมือนตรงนี้ต้องเลเวล เยอะๆก่อนนะ อันนั้นน่าต้องเลยก่อนบอก อันนี้ปลากัวได้ไหมทุกคน นึกว่าข้ามได้มันเป็นโมเดลดิ มาลองกันทุกคน ใกล้เต็มแล้ว ฟาร์มง่ายมาก แบบนี้ชิวๆนะทุกคนไม่มีอะไรยุ่งยาก เฮ้ย ว้าว อันนี้มันเก็บได้ไหม เก็บได้ โอ้โหเก็บรวยครับ รวยครับรวย ได้ไข่ไหม โอ้ มันทำแบบนี้ใช่ไหมทุกคน โอ้ยได้เยอะนะ เมื่อกี้ที่ไข่เยอะมันแบบ มันทำมัน ทำได้ไงไม่รู้นะเมื่อกี้ของมันเสกขึ้นมาล้อมรอบผมเลยเลยเก็บให้หมด ก็หมดแล้ว ทำไมมันเก็บยากจังทุกคน อ่ะ มาซื้อของกัน อ่ะยังไม่หมดหรอ ไม่เปิดช็อป อะไรอ่ะ โอ้โห แพงจังเลย เอากันใช่ไหม อ่ะเอากรรไกรครับ แล้วกรรไกรมันจะช่วยอะไร มันเป็นกรรไกรอย่างเดียว ไปดีๆไม่ชอบ เอ้ยข้ามได้ <laughs> ตัดได้แบบโอ้โห9เลย ให้1 อัน 10เลยนะทุกคน เนี่ยโอ้โห มันบวก21เลย ความเร็วมาก ชิบ โอ้ ผมจะเก็บสัตว์ก่อนนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋านะแต่ไม่มีตังค์ จะได้เอาไปส่งไข่ ร้านเปิดไข่ก็อยู่ตรงนี้เลย เต็มแล้ว เนี่ยเวลากดพลาดเนี่ยมันก็จะขึ้นแดงๆอย่างนี้แหละ นี่ ดูตรงหลังเลย โอ้ เดินตรงวงได้ใช่ไหม
ดูส่งโลมัน
เดินตรงวง
ปกติ
เย้ได้แล้ว เอาหมดเลย โอ้ได้80โอเคคนแล้วเวลาเปิดไข่มันจะนี่ไหม โหมันแพงจัง โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้น่าจะติดต่อนานอยู่หน่อยนะเพราะว่ามันจะยาวแล้วก็ไม่ก็จะมีเน็ตแต่ผมก็จะ พอปากโกเนาะ แล้วก็พอปากโกนะโอเคเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ด้วยการปากโกเลย เจ็บ level up อ๋อพึ่งเรา level up เป็น2แล้ว เอ้า โอเคนะครับส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ วู้